อนุโมทนาสาธุค่ะท่านนฤมล วุฒิการ ผู้เดินมรรคในระดับพระโสดาบันบุคคลตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในที่ธรรม นะคะวันนี้ท่านจะมาสาธยายขึ้นธรรมและขั้นตอน ขององค์ปฐมฌาน ถ้าท่านพร้อมแล้วก็เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะกราบสาธุค่ะ ข้าพเจ้า กราบพระองค์สามครั้งด้วยความศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอันยิ่ง ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาราธนาศีลห้า ศีลห้าแบบอริยะดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมเกิดในสวรรค์เหมือนเชิญมาประดิษฐานไว้ธรรมห้าประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์หนึ่งงดเว้นจากการลักทรัพย์หนึ่งงดเว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์หนึ่งงดเว้นจากการพูดเท็จหนึ่งงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลย่อมเกิดในสวรรค์เหมือนเชิญมาประดิษฐานไว้ ต่อไปเป็นอาราธนากุศลกรรมบท10ค่ะ ความสะอาดทางกาย3อย่าง 1. ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละการขโมยละการประพฤติผิดในกามความสะอาดทางวาจามี4อย่างละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูด ส่อเสียดละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อความสะอาดทางใจมี3อย่างเป็นผู้ไม่โลภอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นเป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาทเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเป็นผู้มีความเห็นถูกต้องตามอริยสัจสี่ ในอริยมรรคมีองค์8ประกอบด้วย ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่ บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล โลกนี้มี
ผลวิบากแห่งกรรม
ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมีโลกนี้มีโลกอื่นมีมารดามีบิดามี โอปปาติกะสัตว์มี ผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์แล้วประกาศสอนให้ผู้อื่นรู้ตามมี ต่อไปแผ่เมตตาแบบพรหมวิหารสี่ค่ะ แผ่เมตตาไปยังที่ที่หนึ่งที่ที่สองที่ที่สามที่ที่สี่ แผ่กรุณาไปยังที่ที่หนึ่งที่ที่สองที่ที่สามที่ที่สี่ แผ่มุทิตาไปยังที่ที่หนึ่งที่ที่สองที่ที่สามที่ที่สี่ แผ่อุเบกขาไปยังที่ที่หนึ่งที่ที่สองที่ที่สามที่ที่สี่ แผ่ไปสู่โลกหมดทุกส่วนโดยประการทั้งปวงในที่ทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง ด้วยเมตตาด้วยกรุณาด้วยมุทิตาด้วยอุเบกขาไปยังผู้ ไป ด้วยความเกื้อกูลไปยังผู้ผูกเวรผู้จองเวรระงับด้วยการไม่จองเวร โยนิโสมนสิการ ผู้เดินมรรค กำหนดสำรวมจิต
กำหนดจิต
น้อมเข้า กำหนดสำรวมจิตน้อมเข้ามาใส่ตน ให้องค์รวมแห่งปัญญาองค์รวมแห่งสมาธิองค์รวมแห่งศีล เป็นเบื้องต้นดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหารอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอัตตา สำรวมจิตถึงพระองค์ข้าพเจ้านฤมลวิริการภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาษิตของพระองค์ไพเราะนักเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าผู้มีตาดีจะได้เห็นรูปดังนี้ พระองค์ทรงประกาศคำโดยอเนกปริยายอย่างนี้ก็ฉันนั้น อธิษฐานจิตสิ่งใดที่ข้าพเจ้ารู้แล้วก็ขอให้รู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปสิ่งใดที่ข้าพเจ้าไม่รู้ก็ขอให้รู้สัจจะสัญญาอันละเอียดของพระพุทธองค์ ให้เกิดให้บรรลุวิชาตามลำดับลำดับในอริยสัจสี่ ในอริยมรรคมีองค์แปด ในพระสัทธรรมตามความเป็นจริงและเจริญสติในภายในและภายนอกอยู่
ข้อที่7 ค่ะ
ผู้เดินมรรคค่ะข้อที่7ค่ะผู้เดินมรรค สำรวมจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก
กำหนดจิตนะ
ทำ กำหนดจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ทำตามพระสูตรอานาปานสติ คูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า ทำกายสังขารให้ระงับทำจิตสังขารให้ระงับ มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก
มีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออก
มีสติลมเข้ามีสติรู้ลมออก สาเกตสูตรว่าด้วยอินทรีย์ห้าพละห้าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นสัทธินทรีย์สิ่งนั้นเป็นศรัทธาพละสิ่งใดเป็นศรัทธาพละสิ่งนั้นเป็นสัทธินทรีย์สิ่งใดเป็นวิริยินทรีย์สิ่งนั้นเป็นวิริยะพละสิ่งใดเป็นวิริยะพละสิ่งนั้นเป็นวิริยินทรีย์สิ่งใดเป็นสัตตินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสติพละสิ่งใดเป็นสติพละสิ่งนั้นเป็นสตินทรีย์ สิ่งใดเป็นสมาธินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสมาธิพละสิ่งใดเป็นสมาธิพละสิ่งนั้นเป็นสมาธินทรีย์สิ่งใดเป็นปัญญินทรีย์สิ่งนั้นเป็นปัญญาพละสิ่งใดเป็นปัญญาพละสิ่งนั้นเป็นปัญญินทรีย์ค่ะ ผู้มีศรัทธาคือผู้เดินมรรคสัทธินทรีย์ ผู้มีความเพียรคือผู้ปฏิบัติวิริยินทรีย์ สัมมาทิฏฐิคือผู้ที่มีความเห็นถูกตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปด ได้จากผู้นำจิตหรือสัพพรหมจารีซึ่งอยู่ในฐานะครู
ผู้อยู่ในฐานะแห่งครู
ผู้อยู่ในฐานะครูหรือสัตบุรุษเท่านั้น สัมมาสังกัปปะมีหน้าที่หลักคือการดับกามสัญญา
ดำริออกจากกาม
ดำริออกจากกามหรือการดับกามสัญญาคือ การดับความคิดวิตกวิจาร ดับติตึกดับจิตส่งออก ดับวิญญาณเคลื่อนดับฟุ้งซ่านดับหดหู่ ดับความลังเลสงสัยดับนันทิความเพลิน ผู้เดินมรรค
ดับฟุ้งซ่านฟุ้งธรรมด้วยเนาะ
สำรวม ค่ะ ฟุ้งซ่านและก็ฟุ้งธรรมด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ ผู้เดินมรรคสำรวมจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหารอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอัตตา การดับผัสสะ5ใน1+2ประกอบด้วย1อานาปานสติ2สติปัฏฐาน4 3กายคตาสติ4การดับกรรมใหม่5การดับมิจฉาสังกัปปะกามราคานุสัยมานะทิฏฐิ วิจิกิจฉาอวิชชา การไม่บรรลุธรรมและไม่รู้แจ้งใน
ผู้ไม่บรรลุธรรม
ผู้ไม่บรรลุธรรมและไม่รู้แจ้งในธรรม ซึ่งไม่มีองค์ประกอบหลักอยู่สองนัยยะตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตร คือจักสี่และองค์ธรรมของพระโสดาบันและพระอรหันตผล จักสี่เป็น ไฉนจักธรรมสี่อย่างมีอุปการะมากคืออยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่ง พบสัตบุรุษหนึ่งตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง เป็นผู้มีบุญกระทำไว้แล้วในปางก่อนหนึ่ง ธรรมสี่อย่างมีอุปการะมาก องค์ธรรมของพระโสดาบันหรือถึงพระอรหันตผล พระโสดาบัน การบรรลุพระโสดาบันมีสี่อย่างคือ 1. คบสัตบุรุษ
สัปปะ
สัปปุริสสังเสวะ ค่ะ
คือการคบสัตบุรุษ
การ คบสัตบุรุษ สัปปุริสสังเสวะ สัทธรรมสวนะ การฟังพระสัทธรรม โยนิโสมนสิการ กระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ข้อที่สี่ ธรรมานุธรรมปฏิปติ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม จบค่ะจบ7
สาธุค่ะ
ข้อ
นี่ก็คือขึ้นธรรมที่ท่านท่อง
ต่อไป
นะคะ ก็คือแทงเข้าไปในสมาธิ นะคะ
ค่ะ
เมื่อท่องสาธยายขึ้นธรรมเสร็จ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีบาง องค์พยัญชนะก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าผ่าน
ค่ะมีบ้าง
องค์พยัญชนะก็จะมีต่อ
คือ
มีเกินมีขาดนะคะ แต่โดยรวมก็ไม่เป็นไรเนาะเป็นผู้ใหม่ นะคะ เป็นผู้ใหม่แล้วก็เกิดความตื่นเต้นด้วย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านจะท่อง
ค่ะ
ขั้นตอนต่อ แต่ตอนนี้ให้ท่านกำหนดสมาธิ นะคะ ดับผัสสะ ด้วยมรรควิถีสี่องค์ธรรม กำหนดสมาธิสำรวมจิตไว้ที่ปลายจมูก หมายที่ท่านจะรู้คือนิวรณ์ห้าจะต้องหลับ ค่ะ